ลูกใหญ่มากเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนดูนิ้วมือนะ ดูค่ะ นี่ สวยค่ะ นี่เป็นสายพันธุ์ฟิลิป สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าวพาทุกคนชมแอปเปิลที่หล่นอยู่ใต้ต้นนะคะ เยอะมาก คุณแม่น้องข้าวต้มน้ำแอปเปิลเขียวไปเป็นสิบกว่ากระถางแล้วนะคะ ถังหนึ่งก็ประมาณสิบสองกิโล เยอะมากๆค่ะ แล้ว นี่ก็คือยัง ยังเก็บไม่หมดนะคะ นี่ เต็มปูดินแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นกเขาก็เริ่มมากินนะคะ ลูกใหญ่สวยงามนี้ดูค่ะ นี่คือแอปเปิลเขียว สายพันธุ์ฟิลิปปานกมากินเยอะเลยนะคะ ดูสิคะ เนี่ยนี่คือนกกินนะคะ นี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เต็มเลยค่ะ เต็มมากๆ นกกินเต็มไปหมดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้มทุกวันเลย แต่อาทิตย์นี้นี่ต้มอยู่ อยู่สองวันนะคะ คือเตามันเล็กก็ต้มไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นเตาครัวธรรมดาเอง ดูค่ะ นี่นกมากินเต็มเลย <laughs> ได้ยินเสียงหล่นไหมคะ อยู่บนต้นก็ยังเต็มอยู่นะคะ ดู ดู ดูบนต้นนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะ นี่ค่ะ เมื่อวานลมมาลมแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ไม้ที่ค้ำยันร่วงไปแล้ว เดี๋ยว จะต้องจับตั้งขึ้นมา ไม้ค้ำยันร่วง แอปเปิลก็ร่วง นี่ค่ะ ปูดินมากๆเลยค่ะ มองไปเนี่ย นี่คือ โอ้โห ดู นกมากินนะ นกก็ฉลาดค่ะ เลือกแบบลูกใหญ่ๆ ซึ่ง นี่ตอนนี้เขาก็บ่นนะคะ อยู่ข้างบนน่ะ ลูกใหญ่ๆ เขาบ่นคุณแม่ต้องเข้ามาทำอะไรเดินแทนที่เขาจะได้กินเนี่ย ลูกใหญ่มากเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนดูนิ้วมือนะ ดูค่ะ นี่ สวยค่ะ นี่เป็นสายพันธุ์ฟิลิปปา นี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ คือเขาก็จะมีแตกมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาไม่เสียค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลธรรมชาติ นี่ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวต้องมาเก็บวันนี้ เพราะว่าลูกใหญ่เยอะมาก แล้วก็ยังอยู่บนต้นนี่ ดู ลูกใหญ่ๆ สวยมาก สวยมากจ้ะ นี่ค่ะ นู่น ยังอยู่บนต้นอีกแยะเลย คิดว่าถ้าฝนตกทั้งอาทิตย์เช่นนี้อีกนะคะ แล้วก็อุณหภูมิลดต่ำตอนกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็คงจะร่วงหมด เราอาจจะต้องเอาถังมาเก็บ ส่วนที่อยู่บนต้นก็ถ้าเราเก็บลงมานะคะ เขาไม่ถูกดินไม่อะไรเนี่ย เราก็ไว้กินค่ะ เก็บไว้กินเดือนอื่นๆเนาะ ช่วงที่ไม่มีแอปเปิลนะคะนี่ ตะกี้นี้แดดดีมาก ไม่ถึงห้านาทีนะคะ ไม่ถึงห้านาทีจริงๆ คือแดดไปแล้ว ไม่ได้เห็นแดดสวยๆ ไว ดูท่าทางเหมือนฝนจะตก ค่ะ ก็สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน โอ้ ได้ยินเสียงหงส์ห่านนะคะ นูน บินไปหนีหนาว สามตัวครอบครัวห่าน ครอบครัวหงส์บินอยู่สูงเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหงส์หรือเป็นห่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมภาพบรรยากาศยามเช้าวันพฤหัส กับแอปเปิลปูดิน แล้วก็ได้ยินเสียง เมื่อกี้เสียงร้องนี่เป็นเสียงไก่ฟ้าค่ะ ไก่ฟ้าสายพันธุ์ไฟซานนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย มีความสุขทุกคนนะคะ ใบไม้ร่วงที่นี่จะอยู่ไม่นานค่ะ ถ้าฝนตกนี่ก็จะดำแบบนี้แล้ว เสน่ห์ของใบไม้ร่วงประเทศเดนมาร์กนี่จะอยู่ไม่นานเหมือนกับใบไม้ร่วงที่ประเทศเยอรมันอยู่เป็นเดือนเลยค่ะทุกคน อยู่นานนานสวยตลอดเลย เดินลงมาคิดว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์สวยๆ พระอาทิตย์ไปไวมาก อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่ๆน้องๆหลายท่าน ต้องขอโทษขออภัย อยากจะให้ดูงานที่เราต้องทำก็คือ ระบบน้ำเรามีปัญหาค่ะ นี่ เราต้องทำการขุดท่อแบบนี้นะคะ คือเราขุดแล้วปรากฏว่า ขุดเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอท่อเจอ เจอจุดที่เป็นท่อฝังค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ลงไปก็น่าจะประมาณเกือบเมตรละ เมตรหรือแปดสิบ กองดินเนี่ยค่ะ คือท่อตันค่ะทุกคน ร้อยปีไม่เคยเจอท่อตันนะคะ ปรากฏว่าท่อตัน น้ำตรงนี้ค่ะ ไหลมาจากน้ำบ่อนะคะ น้ำบ่อที่เป็นบ่อขุดบ่อบาดาล แล้วก็ทำวงล้อมไว้ ก็เพื่อให้น้ำไหลระบายออกซิเจนในน้ำหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ก็เป็นน้ำบ่อที่เราดื่มปกติค่ะ คราวนี้พอท่อตันน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยค่ะ มันไม่ไหล ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มัน มันไหลนิดเดียว ก็หมายความว่า น้ำใน ในบ่อเนี่ยมันไหลเวียนไม่ค่อยดี เราก็เลยต้องขุดค่ะ ปรากฏว่าขุดแล้วมันไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็วันศุกร์ช่างก็จะมานะคะ เขาจะมีรถขุด อันนี้ค่ะ มันคือเราพยายามที่จะเอาลวดเนี่ยใส่ลงไปว่าจะได้แค่ไหน ปรากฏว่ามันตันได้แค่นี้นะคะ มันไปตันอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ตันนะคะ เศษอะไรมาจากไหน <laughs> ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะเอารถขุดมาขุดค่ะ นี่ใบไม้ร่วงเต็มเลย น้ำไม่ไหล ปกติตรงนี้น้ำไหล แล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลานะคะ วันนี้น้ำไม่ไหลเลยค่ะ ทำให้น้ำในสระก็แห้งลงนะคะ แล้วก็น้ำไม่ไหลด้วย คือน้ำจะต้องไหลตรงนี้ แล้วก็ไปที่สระ แล้วก็ไหลออกไปที่คลองริม ริมข้างที่ค่ะ ริมคันที่ น้ำจะต้องไปลักษณะแบบนั้น นี่ก็เป็นงานต้องขอโทษขออภัยที่ ไม่ได้ไปเยี่ยมใครหรือว่าทุกคนรอมาแล้วมาอีกไม่เห็นไปอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยจ้ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อีกไม่นานใบไม้จะร่วงหมด ก็จะเหลือแต่ต้นหล่นโกนแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ที่หล่นโกนนี่คือต้นลูกแพรค่ะ ลูกแพรนี้ใบไม้จะ ร่วงเร็วมาก ไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ